มาถึงบทเรียนที่เจ็ดนะคะ บทเรียนนี้นะคะ เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ contour นะคะ จะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าหลายๆคนที่กำลังทำความเข้าใจหรือกำลังเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องสำอางเนี่ยอาจจะงงว่า bronzer กับคำว่า shading เนี่ยมันเหมือนกันไหม คือทั้งสองอย่างเราเรียกว่าการ contour หน้าให้หน้ากลมกลืนเนาะ แต่ว่ามันจะแยกออกไปเป็นชนิดของมันนะคะ ก็คือ แตกต่างกันนะคะ ความแตกต่างระหว่าง ตัว bronzer กับตัว shading ให้ทุกคนทำความเข้าใจใหม่ค่ะ ว่าตัว shading เนี่ยเขาจะเป็นเนื้อ matte ที่ไม่มีเม็ดสี glitter หรือความวาวเลย แต่ถ้าเป็น bronzer นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเข้ม สีอ่อนหรือสีสว่างขนาดไหนนะคะ มันก็จะมีความ shimmer ความนูน ความบวมออกมานะคะ อันนี้เราพอจะแยกออกแล้วเนาะ แต่ถ้าเป็น shading เนี่ยนะคะ shading นี่ก็คือจะเป็นเนื้อ matte เลย มันก็จะไล่มาเป็น shading ที่เป็นสีเข้ม สีกลาง สีอ่อน อย่างนี้นะคะ ตอนนี้คงเข้าใจกันแล้วเนาะว่าระหว่าง shading กับตัว bronzer แตกต่างกันยังไงนะคะ มาเริ่มกันที่ ตัว shading ที่อิ๋วอยากจะใช้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว shading สีผิว สำหรับผิวสองสีนะคะ ไปจนถึงผิวขาวเหลือง นะคะ ถ้าคนที่ผิวเข้มถามว่าสีประมาณนี้ใช้ได้ไหม ใช้ได้ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่นะคะ คนที่เป็นผิวเข้มเดี๋ยวอิ๋วจะมีตัวอย่างให้ดู อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นผิวสองสีนะคะ จะใช้ในตลับนี้เลย ตลับนี้คือชื่อของเขาก็คือ brush contour นะคะ ใช้ในการ contour หน้า ใช้ในการสร้างเงาสร้างโครงหน้าใหม่ นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีที่เข้มสุดในตลับเนี่ย อิ๋วจะให้เขามาเป็นตัวสร้างโครงสร้างของหน้าหรือว่าเป็นตัว shading นั่นเอง ตัวกลางนะคะ จะเป็นแป้งปรับสีผิวที่เป็นสีสว่างหรือเราเรียกกันว่าไฮไลท์นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว brush on นะคะ หรือว่าตัวที่ปัดพวงแก้มให้แก้มของเรานั้นมีสีสันนะคะ แต่ละเนื้อของ สามชิ้นนี้นะคะ เนื้อก็ ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันออกไปนะคะ เขาจัดมาไว้ในเซตตลับเดียวนะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่ครบมากๆเลยในตลับนี้นะคะ อ่ะ อยู่จะใช้ตัวนี้ก่อนเลย แปรงที่จะใช้สำหรับ การ shading นะคะ จะต้องเป็นแปรงที่เหมาะกับลักษณะของรูป shape ของหน้าเรานะ นี่นะคะ เวลาวางก็จะวางแบบนี้เลย เอาด้านยาวนะคะ ขึ้นมาข้างบนนะคะ แล้วก็เวลาปัดเราก็จะปัดเฉียงลงแบบนี้ วิธีการปัดตัว shading นี้นะคะ มีการปัดง่ายๆก็คือให้เรานะคะ วัดจากตรงนี้เลยค่ะ นะคะนางแบบช่วยหันนิดนึงนะคะใบหูมาที่มุมปาก นะคะ แบบนี้เลย นะคะ เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ วัดจาก ขอบตานะคะ ขอบตาด้านนอกลงมาตรงนี้ จุด ตัดระหว่างสองเส้นนี้นะคะ คือเป็นเส้นที่เป็น ลายของตัว shading นะคะ อ่าทีนี้เดี๋ยวปัดให้ดูจริงๆเลยนะคะ ประมาณนี้น่าจะเห็นนะคะอ่าเราจะใช้แตะเวลาแตะเนี่ยตัว shading นะคะ ให้เราใช้ด้านที่เราจะปัด tap ลงที่ผิวเนี่ย แตะลงบนเนื้อผลิตภัณฑ์แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ เคาะ อ่าเพื่อให้ มันไม่เยอะจนเกินไป บางคนแตะเสร็จปุ๊บนะคะ ลงป้าบเลยนะคะ ทีนี้ต้องมาปรับมาเกลี่ยกันนะคะ เราเคาะให้ตัว ฝุ่นเนี่ยออกไปซะก่อนนะคะ เอาตัว shading เนื้อที่เฉพาะติดตัวแปรงนี้นะคะ ปัดลงไปนะคะ วิธีปัดเราเราจิ้มไปแล้วเมื่อกี้นะคะ ให้เรา tap ตรงกลางนี้เลย ตรงกลางจุดที่เรา mark ไว้เมื่อสักครู่เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็ นะคะ ปัดให้เป็น นี่ค่ะ ปัดขึ้นข้างบนแล้วก็ลงข้างล่าง ปกติเราจะรู้มาว่าให้ปัดตรงไรผมแล้วก็ยาวลงมาใช่ไหมคะ อันนั้นคือมันเอาไปแล้วนะคะ <laughs> ตอนนี้ต้องปรับใหม่นะคะ การปัด shading ก็คือเราแตะนะคะ เคาะ เสร็จแล้วปุ๊บวางบริเวณตรงจุดตัดที่เราต้องการ ปัดเมื่อกี้นะคะ จุดตัดตรงนี้นะคะจำได้ไหมคะปึ๊บตรงนี้นะคะลากมา ลากมา มันจะมีจุดตัดอยู่ตรงนี้ เราวางแปรงไปที่ตรงนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ blend ให้สีเขากระจายตัว นะคะ